สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ร้อยเอ็ดให้กำลังใจครัวเรือนเปราะบาง ส่งเสริมการมีงานทำของผู้สูงอายุวันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตรวจติดตามศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด และเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเปราะบาง โดยมีนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งร้อยเอ็ด ผู้บริหารในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมติดตามที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีการเยี่ยมชมการรับมือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางภูมิอากาศ เยาวชนลดขยะ รวมถึงร่วมร้องเพลงกับน้องๆ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ให้ประชาชนได้รับสิทธิและสวัสดิการจากรัฐที่เหมาะสม ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่ร่วมกันขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้คณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจครัวเรือนเปราะบาง ที่ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตรายที่หนึ่ง คนพิการที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เตาอบสมุนไพรตายาย ณ ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และรายที่สอง สองตายายไร้ที่พึ่งบริเวณชุมชน พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆ ในการรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เช่น การพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมในชุมชน การส่งเสริมการมีงานทำของผู้สูงอายุ ตามโครงการเมืองต้นแบบการจัดสวัสดิการทุกช่วงวัย เพื่อมุ่งสู่สังคมอุดมสุขต่อไป
รายได้ดีกว่าปริญญาตรี ได้ขอให้ไปแสดงในในอุทยานบ้างไปในพื้นที่ต่างๆบ้าง
เตรียมตัวและเตรียมใจ ของตัว ก็เพราะ คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉัน
เข้ามาดูงานตรงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะจะเป็นใช้ขวดน้ำนะคะที่เรามีมาใช้ประโยชน์และเพิ่ม
คนซื้อ เยอะไหมเคยขายขายได้เยอะบ้างหรือยัง
อ๋อตอนนี้
แล้วนะครับ ซึ่งก็ คุณปุ้ยนี่แล้วก็ท่านพมจ ท่านผออเมริกาไปเชิญที่พมครับ ครับตอนนี้ก็ทราบข่าวเนาะ ครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงใช่ครับ
สภาพการในพื้นที่หมดเลย
เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเยอะแยะมากมาย
ในส่วนของ
กระทรวงนิเดียนะต้อง กราบขอโทษท่านรัฐมนตรี ติด หารือ ตั้งใจกันครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ สองสามครับ ให้กำลังใจกันทั้งครอบครัวเลย ครับถือว่าทำงาน
แล้วแล้วที่ว่าการ
ครับเออ
ไม่มีบัตร
เป็นลูกชาย
นะคะ เดียวนะคะ
อ่าเดี๋ยว
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดกำหนดจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่พญาศรีสุโธนาคราชอ่างเก็บน้ำธวัชชัยในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานดำเนินกิจกรรมวิ่งการกุศลผู้ว่าพาวิ่งซีซั่นสองโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบริษัทประชารัฐรักสามัคคีร้อยเอ็ดวิสาหกิจเพื่อสังคมนายอำเภอทุกอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายชูศักดิ์ราชบุรีกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลผู้ว่าพาวิ่งซีซั่นสองวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้ในกิจกรรมสาธารณกุศลให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของจังหวัดร้อยเอ็ดประกอบกับจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการและการประชาสัมพันธ์อ่างเก็บน้ำธวัชชัยที่จะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นที่รับทราบของประชาชนทั่วไปในการสร้างองค์พญาศรีสุโธนาคราชเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งกิจกรรมจะแบ่งประเภทการวิ่งเป็นสามประเภทประกอบด้วยเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ fun run ห้ากิโลเมตรค่าสมัครสี่ร้อยบาท มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อย บาท และ วี ไอ พี ไม่จำกัดกลุ่มอายุวิ่งได้ทุกระยะค่าสมัคร หนึ่งพัน บาท โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์หรือสมัครด้วยตนเองได้ที่กลุ่มงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อกันที่ร้อยเอ็ดมูลนิธิขาเทียมออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือผู้พิการ เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่เพื่อทำขาเทียมให้กับคนพิการทางขาโดยมีนายแพทย์พิรุณคำอุ่นเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยผู้บริหารมูลนิธิหัวหน้าส่วนราชการองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและผู้พิการเข้าร่วมงานที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทำขาเทียมให้กับคนพิการขาขาดในจังหวัดร้อยเอ็ด และพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีความห่วงใยแก่ประสบนิกรซึ่งมีคนพิการขาขาดลงทะเบียนเพื่อเข้ารับบริการทำขาเทียมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทำการสำรวจข้อมูลและคัดกรองคนพิการที่ต้องการในการวางแผนการทำขาเทียมให้กับคนพิการ และได้ร่วมกับมูลนิธิจัดการอบรมหลักสูตรขาเทียมให้แก่แพทย์ นักกายภาพบำบัดและนักกายอุปกรณ์ที่จะทำให้คนพิการขาขาดได้รับขาเทียมที่ดี มีคุณภาพทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวต่อไป
ท่านคณะ กรรมการผู้การร้อยเอ็ด ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อม
สมพงษ์ใจกลิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านได้มอบหมายให้ท่านรองชัยวัฒน์คุณนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติและได้ให้โอกาสกับจังหวัดร้อย
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรที่ขาเทียมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนาม
ท่านเภสัชกรหญิงวรรณรัตน์ชวเดชประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขา
บริหารเจ้าหน้าที่และช่างทำขาเทียม จากมูลที่ขาเทียม มูลที่ขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราลงกับ จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนใหญ่มันต้อง ตามความ
ต่อขาก่อน จากบริษัทของภาคเอกชนแล้วก็
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาต้านภัยแล้งเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาต้านภัยแล้งเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำกำจัดผักตบชวาปรับปรุงภูมิทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมที่ลำห้วยเหนือบริเวณชุมชนท่านครตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้นำจิตอาสาพระราชทานกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมร่วมกันทำความสะอาดตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้เก็บกวาดใบไม้เก็บขยะมูลฝอยและปรับภูมิทัศน์รอบๆบริเวณลำห้วยเหนือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามสะอาดตาเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีความมีน้ำใจในสังคมไทยรวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนรวมรวมทั้งพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคมให้สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติให้กับคนในชาติในชุมชนให้มีความสุขยั่งยืนสนองพระราชปณิธานรักษาสืบสานต่อยอดถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน
มือลง
กราบเรียนท่านนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพอย่างผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหกขอนแก่น ขอรายงานวัตถุประสงค์ได้จัดทำโครงการจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือ
ได้ได้นะครับ
มาเฮ็ดหมองยกไว้ซื้อดีเลยนี่ สะดุ้งดึงขึ้น
ข้างในกางเกงนะครับ ถ้าเป็นเสื้อที่มีกระดุมนะครับ ก็ ขอให้ใส่กระดุมถึงเม็ด เม็ดสุดท้าย
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ด ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ